โดนแล้วนะครับโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว เต็มข้อเลย กดอย่างเดียวเลยตัวนี้ โดนแล้วนะครับโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว เต็มข้อเลย กดอย่างเดียวเลยตัวนี้ น่าจะได้อยู่ โอ้โห วิ่งวิ่งออกอย่างเดียวนะครับ เกี่ยวท้อง เกี่ยวท้องเกี่ยวท้อง เกี่ยวท้องเอายังไง เกี่ยวท้องหาที่ขึ้นก่อน เกี่ยวท้องครับ หาที่ขึ้นก่อนครับ หาที่ขึ้นก่อนหาที่ขึ้นก่อน เกี่ยวท้องเกี่ยวท้องหาที่ขึ้นนะ ปึ๊บ โอ้โห มาแล้วครับ ไซส์ big big นะฮะ เกี่ยวท้องข้างตัวนะ โอ้โห เกือบหลุดนะครับ สวยๆนะ